สวัสดีจ้าวันนี้ป้าหยุดงานนะ อยู่บ้าน ก็ อุ้ย9 โมงแล้วเหรอ9 โมง 15 นาที ยังไม่มีใครตื่น นอนกันเพลินเลยเมื่อคืนนอนกันดึกไง เมื่อวานฉลอง ไม่ได้ฉลองหรอก เพราะว่าที่บ้านไม่ได้ฉลองอะไรแค่ทำกับข้าวกินกันพร้อมกันทุกคนแค่นั้น หนาวเพื่อนๆหนาว ก็ไม่วันนี้ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่อุณหภูมิ6 องศาข้างนอกบ้าน ข้างในก็น่าจะ18 19ถึงป่ะไม่รู้ไม่ได้ดู มองไม่เห็นนะมันไกล เห็นแต่นอกบ้านเพราะว่าดูในมือถือ ก็เห็นเขายังไม่ตื่นก็เลยเอ๊ะมาคุยซะหน่อยสิ นั่งรอกาแฟเย็นเพื่อนๆเมื่อวานลูกเขาก็ทำ ribbe ribbe ก็คือหมูกรอบนะคะแต่ว่าหนังมันเลาะออกหมดเลยนะ <laughs> เอาไปทอดก่อนหลายๆชั่วโมง หลังจากนั้นเอาออกมาเลาะหนังออก ออกมาเลาะหนังออกแล้วก็เอาเข้าไปอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าบางคนก็ชอบหนังกรอบๆแต่ที่บ้านไม่ค่อยชอบนะกินได้แต่ก็ไม่ค่อยชอบ มาเลาะออกแล้วก็เอาเข้าไปอุ่นอีกรอบหนึ่งแล้วก็ทำซอสทำอะไร ต้มผักกันตามภาษาแล้วลูกก็กินกับข้าวมั่งแม่กินกับข้าวลูกก็กินกับต้มผัก ง่ายๆ แค่ทำกับข้าวกินด้วยกัน แล้วก็มี ลูกก็ทำอะไรอะพาย คิดชื่อไม่ออก เอ้ย พายอะไร เป็นของหวานเป็นพายอะแต่นึกชื่อไม่ออกมันชื่ออะไร คล้ายๆคาราเมลเมื่อวานเอาจริงนะเมื่อวานนี้ที่ทำงาน เมื่อวานป้าไปทำงานนะวันคริสต์มาสนะนอร์เวย์เมื่อวานเนี้ยเขาฉลองกันเมื่อวานไปทำงานครึ่งวัน ก็หลายๆแผนก ในห้องครัวนะเขาก็ขนมมาให้สองจานเลย คนทำงานสามคนสี่คนเอง <laughs> สองจานเบ้อเร่อเลยสองจานใหญ่ๆเลยนะถือมา แล้วข้างบนออฟฟิศก็เอาช็อกโกแลตมาให้อีก กล่องเบ้อเร่อเลย เป็นกล่องมีหลายอย่างในนั้นช็อกโกแลต เมื่อวานน่ะเพิ่มน้ำตาลไปเยอะ กลับมาบ้านลูกก็ทำกับข้าว แล้วก็ขนมหวานอีก เมื่อวานเป็นวันที่อ้วนที่สุด <laughs> อ้วนทุกวันนะ แต่เมื่อวานอ้วนเยอะหน่อยโอ้กาแฟยังไม่เย็นเลยเพื่อนๆโอ้เป่าซะหน่อย <coughs> ตื่นมาตอนเช้าๆนะ จริง ๆ แล้วเขายังไม่ตื่นกันเนี่ย มีเวลาคุยนะ มีเวลาทำคลิปนะ4-5 นาที แต่เสียงไม่ค่อยมี ตอนเช้าๆเสียงแห้งมากเลย ต้องกินกาแฟอุ่นๆ หรือว่าน้ำอุ่นๆ แต่การที่จะหาเวลา ผมก็แห้งนะการที่จะหาเวลามานั่งคุยอะ บางทีมันก็ไม่ได้ง่ายนะ มันก็ไม่ได้ง่ายทำงานด้วยอะไรด้วยอาทิตย์นี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต้องไปทำงานอีกนะ เข้างาน6 โมง พรุ่งนี้เช้าทำงานอีก2 วันก็ว่าจะ ร้อนร้อนอุ่นๆไม่อุ่นแล้วร้อนเลยแหละ รอนานอะ รอเท่ากับนาทีที่คุยนี่แหละ จะ4 นาทีอยู่แล้วรอ ก็พรุ่งนี้ทำงานอีก2 วันเพื่อนๆเข้างาน6 โมงเช้าที่ห้องซักผ้า แล้ว วันเสาร์ก็ว่าจะไปบ้านพัก เพราะไม่ได้ไปนานแล้วนะ นานแล้ว ก็ว่าจะไปดูหน่อยว่าหิมะท่วมยัง <laughs> มันขึ้นไปทางเหนือหน่อยมันจะมีหิมะเยอะแถวนี้ไม่มีหิมะนะเพื่อนๆนะไม่มีหิมะเลย ไม่น่าเชื่อว่าปีนี้ คริสต์มาสไม่มีหิมะเลยนะ มันตกก็จริงมันตกมาวันนี้ คืออุณหภูมิมันต่ำวันนี้หิมะตก พอตอนเย็นอุณหภูมิสูงขึ้นฝนตกหิมะละลายอยู่อย่างเงี้ย อยู่อย่างเงี้ยตั้งแต่หิมะเริ่มตกจนเดี๋ยวนี้เป็นอย่างนี้ ป้าคิดว่าหิมะน่าจะไปตกประมาณเดือน มกรากุมภามีนาปีนี้นะไม่เชื่อรอดู <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะป้าขอนั่งเป่า กาแฟให้เย็นๆหน่อย คลิปมันยาวไปอะค่ะคลิปมันยาวไปในป้าเห็น5 นาทีแล้วเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนจะปัดทิ้งหมดแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีวันหยุดค่ะ